เอาละครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา เอ่อมามาเจอนิวฮอลแลนด์ครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวปั่นมาให้ดูนะ ตัวปั่นเอ่ออันนี้เพื่อนผมนะครับ ตัวปั่นมันดูมันซื้อมามันมันซื้อตัวปั่นมา มันซื้อมาผิด คือผมว่าจะรีวิวตั้งนานแล้ว แต่ว่า คือไม่ได้รีวิวให้ดูเนาะ เผื่อคน อยากได้นะครับ อยากได้เอ่อเผื่อคนจะออกรถเงี้ยแล้วอยาก เอ่อไม่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวปั่นแบบไหนเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ว่าเอาตัวปั่นนะเอาแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้มันเอ่อใหญ่กว่ารถนะครับ คือใหญ่กว่ารถหน่อย แต่อันนี้ของเพื่อนผมอ่ะ <laughs> มัน มันเท่ารถเลยอ่ะมันเท่าล้อมันเท่าล้อหลังอ่ะทีนี้ เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูตอนตอนตอนมันวิ่ง ตอนมันวิ่งดูนะครับ เพราะว่า เอ่อตัวปั่นมันเสมอรถนะครับ ก็ซื้อมาผิดครับ ซื้อมาผิดก็ มันอย่างว่าเลย เขา คือ เขาบอกว่าเม็ดเป็ดเนาะคือเขาบอกว่ารถไถมัน ทีทีสามจุดห้าศูนย์นะธรรมดามันต้องใส่เม็ดเก้าประมาณนี้แหละเม็ดเก้าสองเม็ดสองเม็ดยี่เงี้ยประมาณนี้ สองเม็ดยี่สองเอ่อประมาณนี้แหละเพราะว่าของ เอ็ม หกสิบ มันก็สองเม็ดยี่นะครับ แต่อันนี้มันให้เม็ดมันใส่เม็ดแปดเอง ว่าใส่เกียร์อะไรเกียร์เกียร์หนึ่งแล้ววันนี้ มันไม่ค่อยเหยียบรถนะครับ โอ้ ตายมึงเหยียบหัวข้างหน้าจะของมาดิ โอ้ อย่าติดเทอร์โบนี่สุดยอดเลยนะนี่ ก็ยาก็เยอะนะครับดูมันหน้าหน้ามันเองนะเนี่ยแต่มันไม่ไถอีกรอบหนึ่งนะครับคือมันไม่ไถแล้วมัน มันปั่นเอาเลย ว้า นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเลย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 ตัวปั่นเสมอรถเลย เนี่ยเห็นไหมตัวปั่นมันเสมอรถเลยนะครับมัน ทีนี้มันมันก็จะเอ่อ เวลาเลี้ยวอ่ะมันจะเห็นรอยล้อนะครับแต่ว่า ถ้าเอ่อ มีฝีมือหน่อยก็ มันก็จะไม่เห็นนะครับ จริงๆอ่ะเมตรไออ่าโรตารี่อ่ะมันต้องเมตรเก้านะครับเมตรเก้า เมตรเก้าสองเมตร สองเมตรยี่ประมาณนี้มันถึงจะโอเค แต่อันนี้ เอ่อ อันนี้มันแค่ เมตรแปดเองก็วัดกับของผมดูแล้วครับมันเท่ากันนะครับ ว้า เฮ้ยมึงเหยียบนะ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมันเท่ากันเลยครับ มันเสมอล้อเลยมันไม่มีเลยล้นออกไปเหมือนของคูโบต้านะครับ คือมันก็บอกว่ามันซื้อมาผิดนั่นแหละ ก็เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะครับค่อยจัดใหม่ อันนี้มันซื้อมาเราสองหมื่นสามหมื่นนี่แหละประมาณนี้แหละราคาผมยังไม่ได้ถามมัน ก็ ปั่นก็โอเคนะเนี่ยใบมันเต็มนะครับ ก็ใบมันยังไม่หมดนะครับ ป่ะ วิ่งดีป่ะ เออเหยียบหน่อยเหยียบไปดิ แหม เออ การเอ่อทิ้งการการทิ้งฝากระโปรงอย่างเงี้ยมันคือเอาจริงๆมัน มันสวยนะครับมันสวย สวยนะครับมันมันจะทำให้เรียบดินเรียบดีแต่ว่า มันก็มีข้อเสียของมันนะครับ เออมันก็มีข้อเสียของมัน เอ่อข้อเสียของมันก็คือฝากระโปรงจะสึกหรอเร็วนะครับเร็วมาก ของผมส่วนมากผมจะไม่ค่อยทิ้งนะครับเพราะว่า เอ่อเขตแถวเขตบ้านผมเขาไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสนะครับไม่ค่อยซีเรียสเรื่องปั่นเรื่องอะไรเท่าไหร่คือเขาปั่นให้ให้แต่เสร็จเสร็จ แค่นั้นเองครับแต่ว่า แถวบ้านผมเขาไม่ค่อยซีเรียสนะครับเรื่องเอ่อเรื่องดินไอ้ทิ้งฝากระโปรงอ่ะคือ คือเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า แล้วแต่แล้วแต่รถนะครับถ้ารถทิ้งก็ก็ทิ้งนะครับแต่ว่าถ้ารถไม่ทิ้งก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ คือถ้าเราทิ้งลงอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ฝากระโปรง เสียเร็วเสียเร็วแน่นอนครับ เทียบกันเลยครับมันมีเอ่อถ้าคูคูโบต้าเห็นไหมคูโบต้าผมเห็นเขตอื่นเขาเขาทิ้งฝากระโปรงอ่ะ ถ้างานเยอะๆน่ะโอ้โห ถ้างานเยอะๆนี่แป๊บเดียวนะครับ สึกเลย รั่วคือมันมันแตกหมดนะครับมันมันพังหมดเลยแต่ของผมใช้มาเอ่อนานแล้ว ก็หกหกปียังไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมไม่เคยทิ้งเพราะว่าถ้าทิ้งฝากระโปรง ผมทิ้งเป็นบางเวลานะครับเป็นบางเวลา บางวันเอ่อบางเวลาผมผมขี้เกียจเอาขึ้นผมก็ทิ้งเลยเนี่ยมันเป็นประมาณนี้เพราะว่าเจ้าของนาเขาไม่ซีเรียสนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียของมัน เอ่อเนี่ยถ้าทิ้งฝากระโปรงอ่ะเนี่ย เวลาถอยมุมอ่ะมันถอยยาก มันถอยยากนะครับรถคูโบต้า คือ ถ้ามันไม่ได้ถอยยากหรอกคือมันเสี่ยง มันเสี่ยงฝากระโปรงไปชนคันนาอย่างเงี้ยแหละถ้าคนขับไม่ดูอ่ะ สมมติเอาสมมติเราจ้างคนขับมาอย่างเงี้ยหรือเหมือนคนขับใหม่ประมาณเนี้ยเอา คือเหมือนไม่ค่อยเป็นอ่ะ แล้วเราเออเรา เราทิ้งฝากระโปรงใช่ไหมแล้วให้เขาขับอย่างเงี้ยถ้าเขาถอยชนคันนาเนี่ยก็คือจบนะครับจบเลย ก็คือมันก็พังเร็วนะครับ เนี่ยผมไม่อยากทิ้งก็เป็นอย่างเงี้ยแหละคือ แต่ ถ้าทิ้งมันมันก็ดีครับนี่เห็นไหมสวยมันจะเรียบ โอ้ดูมันปั่นได้ปั่นทั้งหญ้าเลยครับนี่ดูหญ้าอย่างรกอ่ะดูปั่น โอ้โห สุดยอดอีหลี นิ่มนะรถรถมันใหญ่นะมันก็นิ่ม แต่โรตารี่อ่ะโอ้โห ดูเห็นไหมเสมอรถเลยอ่ะมันเสมอล้ออ่ะ ยิ่งแต่มันกลับล้อด้วย ก็มันอันนี้มันกลับล้อนะครับมันก็เลย ทำให้เสมอเลยตอนนั้นมันเลยมานิดเดียวเอง ทีนี้มันกลับล้อมันก็เลย ยิ่งแต่นี่ ยิ่งแต่ โอ้ มันต้องซื้อใหม่เลยโรตารี่นะครับ ไม่รู้ของยี่ห้ออะไรนะครับผมผมพอไม่ได้รู้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป เอ่อไถก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็มาให้ดูนิวฮอลแลนด์นะครับ ปั่น คือมารีวิวโรตารี่นะครับดูเผื่อคนเอ่อ เพื่อ เผื่อคนไหน จะออกรถอ๋อออกรถนิวฮอลแลนด์มาแล้วยังไม่มีโรตารี่นะครับเผื่อมาเห็นคลิปนี้ก็ เผื่อคิดได้นะครับบางคนเขาไม่รู้เขาไปเอาเม็ดแปดมาเงี้ยน่ะเพราะว่าพวกทางเซลล์พวกขายก็ว่าเม็ดแปดเม็ดแปดอย่างเงี้ยคือเราก็ตามเขาเอออตามเขานะครับมันก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ ถ้าดูคลิปนี้ก็แนะนำเลยครับเม็ดเก้า ถึงสองเม็ดยี่นะครับสองเม็ดยี่ใส่ใส่ได้แน่นอนครับหรือว่าไปซื้อที่ที่ศูนย์คูโบต้าก็ได้ใส่ของคูโบต้าก็ได้นะครับแต่ โอ้แต่แพงนะเอาเรื่องอยู่นะของคูโบต้า ก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็ bye bye นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไม่มีอะไร มีแต่โรตารี่